นี่พี่น้องไอ้เบิ่งเพิ่นตำชาติ อืม กำลังได้ น้อยหนึ่ง เห็นได้ยังตำเป็นเลยนี่
เฮ็ดได้จำเป็นเฮียนเอาบ่
มา เฮียนเอาแต่
เฮียนเอาแน่บังมวยแล้วจ้ะ
อืม ตำออกมาแล้วก็มาเป็นผืนเป็นชาติแบบนี้เนาะ
อืมเฮ็ดชาติแบบนี้ได้เด้อืม
ได้หลายผืนได้มานี่
เออ
อื
หาก็ได้สี่พื้นมานี่นะ
ม
พื้นหายังบ่แล้วนี่
อืม ตำแต่จักโมงฮอดจักโมงเนี่ย
ตำแปดโมงเช้า แปดโมงเช้า
ฮอดแปดโมงแรง
ฮอดแปดโมงแรง
อ่าฮอดแปดโมงแรง
กะไป
มารีวิวเพิ่นตำชาติพี่น้องเลย มีแต่ผู้สาวสำน้อยสำใหญ่ตำชาติก็ได้ <laughs> นี่แหละพี่น้องเลย จักชั่วโมงนี่สิได้ผืนหนึ่ง
หลายชั่วโมงเลยเนาะ
เป็นชั่วโมง
เป็นชั่วโมงแล้วพันกว่า
ว่าถ้าเป็นชั่วโมงเนี่ย บ่ได้มันต้องสองสามชั่วโมงเลยสองชั่วโมงครึ่ง มันยังสิได้ผืนหนึ่งแต่เป็นชั่วโมงตามแปดโมงมันก็นำมาติเลยตอนนี้ สี่โมงโอ้ยมันยักพื้นเลย
สองสามชั่ว
ผืนที่สามเลย
อืม
สามสี่ชั่วโมง
ผืนที่สาม
อืม แม่นมันหลายชั่วโมงเลยเผื่อมันทีได้ เผื่อมันทีแล้วนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นคือกลางสกีมัน มันยากเจาะใช้ต้นเสาโลดพี่น้องเอ้ย
มันไม่ผู้เฮ็ดไหน
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
มันไม่ผู้เฮ็ดกี้ให้เจ้าชายกกเสาแล้ว
อื ม เพิ่นจำมาก็ได้ก็ประมาณนี้พี่น้อง
คนรถเขาแล้วเนาะ
ไม่ได้บ้านนอกเขานาเขาก็จะทำแบบนี้
คนรถเขานะเป็นลานของลุงพงกันเหตุการณ์อย่าเหตุเพิ่นได้ อันนี้เรามาแม่เพื่อนนั่นอ้ายเราเด้ยาดำพามเลยว่ามาพันหา
นี่พี่น้องเอ้ย
มาหับมาส่งมาหับแต่กระเท้าตัด ตอนตัด
เพิ่นก็
ตัดแล้วมาส่งมาหับตอนไปตัด
ทำไปเรื่อยๆ
บะเท้าเออเท้าตัดเบิด
ชั่วโมงหนึ่งนี่ได้บ่ครึ่งหนึ่ง
ได้
บ่ได้ดอก ได้ประมาณนี้แหละ
เว้ยมีแต่จะชั่วโมง
แต่เขาแง่ไว้รับจุดแม่
อืม เบิ่งวิธีวิธีชีวิต บ้านนอกของนาเฮาแบบนี้พี่น้องไอ้ทำสัตว์ตำเสือกัน วิถีชีวิตบ้านนอก
แง่แล้ว
ใช้มัน
เนี่ยเก็บทิ้งไว้ก่อน
จะได้ตำศาสตร์กันพี่น้องเอ้ยนี่แหละ
เอาสิ
สาร
บัดนี้ใส่สายตาเลย
เนาะวิธีสารวิธีอันนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอ๊ะเอ๊ะ
ฟังก็
ทับคอตายเลย
พยายาม ทำ สอนลูกสอนหลาน ทำไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
เอาพระเจ้าไปได้เข้าหูเข้ามาหอดลง
อ้าวคือมืดแท้ เมื่อกี้คือสว่าง นี่แหละพี่น้องเอ้ย อ๋อตะเวนเริ่มตกแล้วพี่น้องเอ้ยมันก็เลยแสงมันบ่ถึง เลยมืดแน่น้อยนึง เมื่อกี้นี้แสงสว่างอยู่พี่น้องเอ้ย
ทำมาก็
บ่แดดเดือม
อื ม
ไม่ต่อตามมันยังไม่แดด แน่นเนี่ยบ่ได้ซ้ำ
นี่แหละพี่น้อง อืม นี่แหละพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตเฮ็ด เวียกเฮ็ดงาน อยู่บ้านเฮาก็ พอได้เฮ็ดพอได้ปูนอนพี่น้องเอ้ยเนาะ วิถีชาวบ้าน เพิ่นก็เฮ็ดพอได้ปูนอนนั่นแหละแต่ละเทื่อก็ได้
พอปะ เริ่มใส่แล้วมันก็งามแล้วอะ
นี่พี่น้องเอ้ย
ผัดกินนี่ได้หลายตัวแยะ
ฮะ
อืม
เนี่ยตามมาเจ็ดแปดโมงพังไหมเจ็ด
ตัดหินนี่ได้หลายตื่นเลย
แปดโมงเช้าฮอดแปดโมงแลง ฮะตัวแม่เบ้ย
อืม วิธีตำศาสตร์พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนี้แม่มือไว้นะ
นี่แหละชาวบ้านเฮา เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่มีแนวเฮ็ด ก็หาผือมาตำ
ใส่เอซีคือกันวะ
ผือ โคกผือนานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งวิธีเพิ่นตำ ศาสตร์
เออหาที่บายอยู่ที่กูละ
โอ้คือกัน
นี่แหละพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิต เนาะการทำ ตำชาดตำผือนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดที่แล้ว
ไงไงเอาผู้ไพ่เบิ่ง
อันน่ะอ๋อ
ฮะ
เฮ็ดเฮ็ดที่แล้วตำข้าวสิเอาขิวใส่บัดนี้
ของตู้แม่มนี่นี่
แล้วจะว่าตู้แม่มันได้เห็นได้แบบใด
เอ้าจะมาอย่างไรแบบไหน
ที่นี่ก็ได้สองตาที่
อันที่นี่ชองไงเด้
บ่แล้ววันนี้ได้ตำข้าวอีกชั้นนี้แล้วเอาขิวใส่พุ่นบัดนี้
อืม
จะว่างามจัก
มันห่างก็ถ้าเฮ็ดพื้นน้อยหรอก
อืม
เฮ็ดพื้นหน่อยวะ
เออ น้อยเอาสิ
ถ้าเฮ็ดพื้นน้อย
งามร้อนอู้ยังพี่ เนาะไปชุดแขวเพิ่มกัน
ของเฮาก็ยาวใช่ไหม
ผู้มาตัดที่นี่เลยตัด
อืม
มือหนึ่งได้สองผืน
ก็ผืนที่สามนี่นะ
มือหนึ่งสามผืน
ผืนที่สามแต่ก็บ่แล้วดอกมื้อนี้นะ
มือละห้าผืนบ่ได้ปะ
บ่แล้วดอกไล่อยู่มือละสอง
อืม
แล้วอยู่เนาะ
ไล่อยู่มือละสอง มือละสองผืน
มือละสองผืนสามผืน
ผืนที่สามกับค่านี่แล้วยังบ่แล้ว
อืม สองผืนสามผืนพี่น้องแต่ละมือกันเลย
เออ เฮ็ดก็ช่วยแปดเก้าโมง คันเฮ็ดแต่เช้าคือเพิ่นก็ไล่มื้อละสี่
มันโตเลย เออเกลือเด้อเราถ่ายกล้องนะ
อืม
ว่าทำมันบ่ตายแห้งรอด
เราถ่ายคักแน่ได้ค่ะเฮ้ย
ใช่เป็นไง พ่อบ่ใส่เขียวแล้ว
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ไปเห็นแบบกินนี่บ่
ไว้ลงซ่องมาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราคลิปนี้ก็สิบ่มีอย่างหลายพี่น้องเอ้ย ลงวิถีชีวิต บ้านเฮาทำตำศาสตร์ตำพื้นนี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะ ตำศาสตร์ก็เอาพื้นนี่แหละมาตำแล้วก็แย่ สารแบบ ธรรมดาพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละ เบิ่งเพิ่นตำจากค่ะ บ่ได้ไปหาเงินหาคำก็ตามศาสตร์พอได้ปูนอนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลาย ก็สิได้ลาพี่ลาน้องลงไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง
คือแม่เฮ็ดหยัง
เอาไหมเนี่ย
สวัสดีและสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเด้อสบายดีเด้อ
อันนี้